สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่พวกเรานะคะต้องเจอกับวิกฤตนะคะที่ไม่ใช่แค่วิกฤตในประเทศเราเท่านั้นนะคะเป็นวิกฤตระดับโลกกันเลยทีเดียวนั่นก็คือนะคะโควิด สิบเก้า เนาะนะคะแล้วก็หลายๆคนเลยอะค่ะก็รู้สึกว่าห่วงใยนะคะใส่ใจกับสุขภาพนะคะอยากให้สุขภาพนะคะแข็งแรงอยากหาอะไรมาทานแบบเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะแบบเลือกทานอะไรดีนะคะเลือกกินอะไรดีนะคะที่จะช่วยได้นะคะวันนี้นะคะพี่นันขอแสดงความยินดีเลยนะคะกับทุกๆท่านที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะเพราะวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์นะคะจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักในชื่อของ AbsoluteHealth นะคะตัวนี้ออกมาเพื่อช่วยในเรื่องของการทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเหมาะกับช่วงนี้มากๆเลยนะคะและไม่ใช่แค่ช่วงนี้เท่านั้นเพราะว่า เราทุกคนคงทราบดีว่าตลอดชีวิตของเราตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเนาะจนเราแก่นะคะมันยังมีอีกหลายเชื้อโรคมากๆที่เราต้องเจอใช่ไหมคะไม่ใช่แค่โควิด สิบเก้า เนาะแล้วก็ การที่แล้วแล้วก็อาจจะต้องแบบเจอกับโรคภัยไข้เจ็บอีกมากมายพี่นันใช้คำนี้นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราใส่ใจนะคะดูแลตัวเองตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ AbsoluteHealth นะคะไม่ใช่ช่วยเพื่อนๆดูแลตัวเองแค่วันนี้นะคะเขาสามารถทำให้ร่างกายเรานะคะแข็งแรงได้ยาวนานและต่อเนื่องเลยนะคะวันนี้ในชุด AbsoluteHealth นะคะมีผลิตภัณฑ์ด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวนะคะและพี่นันจะขอแนะนำเพื่อนๆนะคะให้รู้จักแต่ละแต่ละตัวนะคะเรียงตามลำดับไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละตัวช่วยเรื่องของสุขภาพให้กับเพื่อนๆได้อย่างไรบ้างนะคะ เริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกก็คือน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวนะคะที่ชื่อว่าออไรซ่าค่ะตัวนี้นะคะมีสารสำคัญที่ชื่อว่า Gamma Oryzanol ค่ะสารตัวนี้ช่วยเรื่องของการนะคะเสริมเขาเรียก เสริมเรื่องของความสมดุลของร่างกายในทุกๆระบบในร่างกายใช้คำว่าหัวจรดเท้าเลยก็ได้นะคะเรื่องฮอร์โมนนะคะเรื่องของเอ่อภูมิคุ้มกันนะคะเรื่องของการไหลเวียนของเลือดต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะคะและเป็นในออไรซ่านะคะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Gamma Oryzanol ซึ่งจัดเป็น antioxidant นะคะเป็นซูเปอร์เลยก็ว่าได้คือเขามีความสามารถในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะระดับยอดเยี่ยมเลยนะคะและที่สำคัญช่วยในเรื่องของการนะคะลดภาวะการอักเสบต่างๆนะคะการติดเชื้อต่างๆด้วยค่ะและในหนึ่ง ในหนึ่งผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ยังมีสารอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า โคคิวเทน ค่ะ โคคิวเทน ให้พลังงานกับอวัยวะอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราที่สำคัญนะคะ เช่นสมอง กล้ามเนื้อนะคะ ปอดตับม้ามอะไรพวกนี้ค่ะ อวัยวะพวกนี้นะคะ ที่ต้องต่อสู้กับโควิดเลยนะคะ ปอดอย่างนี้เนาะ ตับอย่างนี้เนาะ ที่ต่อสู้แบบกำจัดพวกสารพิษต่างๆนะคะ เขาจำเป็นเหลือเกินนะคะ ที่ต้องได้รับพลังงานจาก โคคิวเทน ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ทั้ง Grandma Oryzanol และ โคคิวเทน นะคะ จัดเตรียมให้เพื่อนๆอยู่ใน ออไรซ่า แล้ว ในหนึ่งชุดของ AbsoluteHealth นะคะ มี ออไรซ่า ให้เพื่อนๆสาม สามกระปุกนะคะ เพียงพอสำหรับการทานหนึ่งเดือนเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวที่สองที่พี่นันจะแนะนำนะคะ ก็คือ นิวเทรียม นะคะ นิวเทรียม เป็นวิตามิน แร่ธาตุนะคะ แล้วก็ผักผลไม้รวมนะคะ ห้าสีนะคะ สิบ ชนิด มีวิตามิน สิบสี่ ชนิดค่ะ มีแร่ธาตุ สิบเอ็ด ชนิดนะคะ ร่างกายของเรานะคะ ในช่วงที่เขาเรียกว่าอ่อนแอนะคะ หรือแม้แม้กระทั่งในชีวิตวิถีชีวิตของเราค่ะ ทุกๆวันเขามีความจำเป็นเหลือเกินค่ะ ที่จะต้องใช้วิตามินแร่ธาตุนะคะ หลากหลายชนิดมากๆในหนึ่งวัน และร่างกายเราไม่สามารถสะสมได้ด้วยนะคะ หมายความว่า เขาถ้าเกิดว่าเกินเขาจะกำจัดทิ้ง เพราะฉะนั้นร่างกายเรามีความจำเป็นต้องได้รับใหม่ทุกๆวัน การที่เพื่อนๆจะไปหาวิตามินแร่ธาตุหลากหลายชนิดนะคะ ใช้คำว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ชนิดเลยต่อวันอ่ะ เป็นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ที่เราจะทำได้ แต่ผลิตภัณฑ์นะคะ นิวเทรียมนะคะ ออกมาเพื่อช่วยเพื่อนๆนะคะ แก้ปัญหาเหล่านี้เลยนะคะ เพราะว่าในหนึ่งซองของเรานะคะ มีวิตามินถึง สิบสี่ ชนิด เมื่อกี้นะคะ มีแร่ธาตุ สิบเอ็ด ชนิดเนาะ มีผักผลไม้ ห้าสี่สิบ ชนิด เพื่อ เพื่อช่วยยกตัวอย่างนะคะ อย่างในเรื่องของเอ่อการต่อต้านเชื้อโรคต่างๆเนี่ยวิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม นะคะ บี หก บี สิบสอง แล้วก็กรดโฟลิกอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ช่วยในกระบวนการที่ร่างกายเราเวลากำจัด เขาเรียกว่า toxic นะคะ คือสารพิษหรือเชื้อโรคต่างๆ ออกจากร่างกายต้องใช้นะคะ อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็วิตามิน เอ วิตามิน ซี อย่างเงี้ยนะคะ ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟู เวลาเจ็บป่วยไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคุณหมอจะให้ทานเพิ่มบอกว่าให้ทานวิตามินซีเยอะๆนะคะ ช่วงนี้แบบเป็นหวัดจะได้หายหวัดเร็วๆเป็นต้น เพราะว่าการทานกลุ่มนี้จะช่วยฟื้นฟูให้หายจากเขาเรียกว่าอาการเจ็บป่วยได้เร็วขึ้น นอกจากนี้อย่างเช่นแร่ธาตุนะคะ ในกลุ่มของซิงค์ copper ซีลีเนียม แมกนีเซียม พวกนี้นะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สูงขึ้นนะคะ ทำให้ร่างกายเรานะคะ ต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะเหล่านี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะที่อยู่ในนะคะ นิวเทรียมนะคะ และใน AbsoluteHealth นะคะ ก็คือจัดนิวเทรียมไว้ให้เพื่อนๆแล้วจำนวนหนึ่งกล่องสำหรับเพียงพอสำหรับการทานหนึ่งเดือนเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะคะก็คือ นะคะโปรตีนนะคะก็คือ นูทรีโปร นะคะโปรตีนตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของผมผิวเล็บนะคะเรื่องของผิวพรรณด้วยเนาะ แต่ว่าในในกรณีที่วิกฤตแบบนี้ ยิ่งมีความจำเป็นที่ร่างกายเรานะคะจำเป็นต้องได้รับนะคะโปรตีนเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าเม็ดเลือดขาวคือด่านแรกนะคะในการที่จะออกมากำจัดเชื้อโรคเวลาเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเราใช่ไหมคะและ เม็ดเลือดขาวมีความจำเป็นเหลือเกินค่ะที่เขาต้องใช้โปรตีนเพราะตัวเขาประกอบไปด้วยโปรตีนการดื่มโปรตีนที่เพียงพอนะคะต่อวันนะคะเป็นประจำจะช่วยเสริมสร้างนะคะให้เม็ดเลือดขาวนะคะเพียงพอต่อการต่อสู้กับเชื้อโรคค่ะเท่านั้นยังไม่พอค่ะใน นูทรีโปร ของเรานะคะมีการเพิ่มนะคะสารตัวหนึ่งนะคะชื่อว่า เวลมูนนะคะเป็นเครื่องหมายการค้าแต่ว่าเวลมูนนี่คืออะไรคะมันคือเบต้ากลูแคนนะคะหนึ่งสามหนึ่งหกซึ่งถ้าเมื่อเมื่อไหร่ที่ร่างกายเรานะคะได้รับนะคะสารตัวนี้เข้าไปนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับเม็ดเลือดขาวของเราคือเม็ดเลือดขาวจะของเรานะคะจะชาญฉลาดมากขึ้นค่ะ เมื่อร่างกายเราได้รับทำให้แยกแยะนะคะกำจัดได้นะคะอย่างยอดเยี่ยมเพราะฉะนั้นเนี่ยการทานนะคะโปรตีนที่มีส่วนผสมของเวลมูนนะคะหรือเบต้ากลูแคนหนึ่งสามหนึ่งหกนะคะในช่วงนี้ค่ะยิ่งดีต่อการดูแลตัวเองและสุขภาพมากๆค่ะแถมนะคะในหนึ่งซองนะคะมีไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็หอมอร่อยทานง่ายมากๆนะคะสำหรับบ้านไหนนะคะที่มีลูกหลานที่ทานนมอยู่แล้วสามารถใช้นิวทริโปรนะคะดื่มทานแทนได้เลยนะคะรวมถึงวัยทำงานแล้วก็ผู้สูงอายุได้ด้วยนะคะแล้วในในหนึ่งชุดของ AbsoluteHealth นะคะเราจัดนิวทริโปรไว้ให้ สี่กล่องนะคะเพียงพอสำหรับการทานหนึ่งเดือนเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายคือ แอลกราเทียม Plus นะคะ พี่นันอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูตราสัญลักษณ์นี่แดงๆแดงๆตรงนี้เห็นไหมคะนะคะตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นเครื่องหมายการค้าถึงนะคะนวัตกรรมของนะคะประเทศสเปนเขาเป็นคนคิดค้นขึ้นมานะคะโดยนำ ดี เอช เอ นะคะสายพันธุ์พิเศษนะคะจากปลาพันธุ์ที่หายากนะคะมานะคะทำการพัฒนาให้มีโครงสร้างนะคะคล้ายกับน้ำนมมนุษย์น้ำนมแม่นะคะทำให้เวลาแบบที่ได้ทานนะคะแอลกราเทียมพลัสเข้าไปนะคะทำให้ประสิทธิภาพนะคะและการดูดซึมต่างๆนะคะยอดเยี่ยมมากๆแล้วเกิดผลลัพธ์ที่ดีกับผู้ทานมากๆตัวนี้นะคะไปช่วยเพิ่มของ ตัวเขาเรียกว่าสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่า กลูตาไทโอนค่ะกลูตาไทโอนในร่างกายของเราสามารถเพิ่มพูนขึ้นได้นะคะถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ สาม เท่านะคะของค่าปกติพี่นันบอกเลยว่า ถ้าเพิ่มขึ้นแค่หนึ่งเท่ายังเป็นเรื่องที่ยากเลยนะคะแต่วันนี้เมื่อทานอัลกราเทียม plus แล้วร่างกายเราสามารถเสริมสร้างได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อร่างกายเราได้มีการเพิ่มสารนะคะกลูตาไทโอนตัวนี้ปุ๊บนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะสามารถไปต่อสู้นะคะกับอนุมูลอิสระเชื้อโรคต่างๆนะคะได้ดีขึ้นภูมิต้านทานในร่างกายของเราค่ะจะสูงขึ้นนะคะเราจะแข็งแรงขึ้นนะคะมีเขาเรียกว่ามีพละกำลังแล้วก็มีมีแรงด้วยนะคะหลายๆคนที่แบบ รู้สึกเลยหลังจากทานแอลกราเทียมพลัสรู้สึกว่าตัวเองมีแรงนะคะรู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะและตัวนี้ช่วยในเรื่องของตับด้วยใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับตับนะคะเช่นนะคะเกี่ยวกับตับอักเสบนะคะหรือว่านะคะ ไขมันพอกตับหรือการที่คนที่แบบตับถูกทำลายจากการทานยามาเป็นระยะเวลานานนะคะก็ช่วยได้ นอกเหนือจากนั้นนะคะแอลกราเทียม plus นะคะยังช่วยในเรื่องของความสวยความงามความหล่อด้วยค่ะเพราะว่านะคะใครที่หาวิตามินหรือว่าอะไรแบบที่ทานสำหรับความขาวกระจ่างใสนะบอกเลยว่าแอลกราเทียม plus นะคะให้เพื่อนๆไว้เรียบร้อยแล้วในกล่องนี้นะคะทานเป็นประจำนะคะจะพบว่าผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะเรียบเนียนขึ้นนะคะลดเลือนริ้วรอยนะคะแลดูอ่อนเยาว์มากๆค่ะอันนี้นะคะเป็น two in one เลยนะคะทั้งดูแลสุขภาพแล้วก็ได้เรื่องของความงามด้วยนะคะในหนึ่งเซตของ AbsoluteHealth นะคะเราจัดนะคะแอลกราเทียม Plus ไว้ให้เพื่อนๆด้วยกันสามกล่องนะคะทั้งหมดทั้งสิ้นที่เพื่อนๆเห็นนี้คือสำหรับทานหนึ่งเดือนค่ะ และนะคะใช้เพื่อนๆสามารถทานแทนมื้ออาหารเช้าและเย็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดนะคะค่าอาหารได้ด้วยนะคะและค่าใช้จ่ายนะคะถ้ามองดูอ่ะก็คือเป็นตกประมาณหลักร้อยอ่ะหลักร้อยต่อมือเท่านั้นเองแต่ว่าสามารถดูแลให้เพื่อนๆได้ครบถ้วนทุกหมวดเลยนะคะในเรื่องของสุขภาพภูมิคุ้มกันนะคะและก็เรื่องของความสวยความงามความหล่อนะคะหลายคนที่กำลังมองหานะคะสิ่งที่จะดูแลตัวเองในช่วงนี้พี่นันขอฝากนะคะชุดนี้ไว้เลยค่ะ AbsoluteHealth นะคะวันนี้นะคะใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเนาะหลังจากรู้จักคุณประโยชน์แล้วหวังว่านะคะจะเป็นที่ถูกอกถูกใจนะคะแล้วก็สามารถช่วยเพื่อนๆดูแลตัวเองได้ในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับวันนี้พี่นันนะคะอขอเพียงจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ